Let's go สวัสดีครับพวกเรา DICE
อ่ะขอทีละคนหน่อยเริ่มต้นทีละคนหน่อย
สวัสดีครับผมชีสครับ
สวัสดีครับพี่มินครับ
สวัสดีครับน้องเฟรมครับ
สวัสดีครับปโปครับ
ครับ
สวัสดีครับโอโปครับ
สวัสดีครับจีซอนครับ
สวัสดีครับอเล็กครับ
ได้ครับ
ความรู้สึกความรู้สึก
ก็ดีใจครับ แล้วก็วันนี้มาร่วมยินดีกับพี่ก้องนะครับ แล้วก็ทางวินด้วยครับก็ดีใจนะครับ แล้วก็ยินดีกับครบรอบห้าปีแล้วนะครับได้มันได้ยินใช่ไหมครับ ได้ได้
ได้
เดี๋ยวนะ
งั้นหนูงั้นหนูพูดใหม่อีกรอบหนึงไหมให้หนูพูดใหม่อีกรอบก็วันนี้มาร่วมงานแล้วก็มาโชว์ด้วยทั้งสองครับผมใช่
ความพิเศษอะไรเอ่ยวันนี้ปีนี้ขนความพิเศษอะไรมา
ปีนี้ความพิเศษเหรอครับ น่าจะเป็น DICE ในเวอร์ชันที่โตขึ้นครับผมใช่
โตโตขึ้นแบบไหนกันลูก
น่าจะด้วยลุคด้วยแล้วก็การแบบว่าแต่งตัวแต่งหน้าทำผมต่างๆครับผมน่าจะเป็นเรื่องของโชว์ด้วยในวันนี้
โชว์ปีนี้กันยังไงฮะโตขึ้นยังไง spoil spoil นิดนึง
เอ่อก็จริงๆวันนี้เต็มพื้นที่ครับ
เรียกว่าเต็มพื้นที่แล้วกัน
ใช่ครับ
แต่พวกเราเพิ่งจบคอนเสิร์ตมาเนอะ
ใช่ครับผม
เมื่อวานเลยครับ
คอนเสิร์ตครั้งนี้เป็นไงบ้างลูก
สนุกมากฮะแบบคนอาจจะเต็มเมื่อวานเพิ่งผ่านกันมาเลยครับ
part part โชว์ของตัวเองในคอนเสิร์ตครั้งนี้แต่ละคนเป็นไงบ้างเอาทีละคนเลย
มากที่ได้มาโชว์ที่เขาเรียกอะไรคอนเสิร์ตแรกของเราครับผมเป็นแบบว่าอะไรที่แบบว่าอยากทำให้แฟนคลับได้เห็นมาก
ครับผมก็รู้สึกโล่งใจมากเพราะว่าคืออัดอั้นตันใจแบบซ้อมมานานอยากอยากแบบอยากให้ทุกคนได้เห็นแล้วแบบเมื่อวานทุกคนก็ได้เห็นกันแล้วครับ
ทุกคนเลยใช่ไหมครับครับผมก็ใน part ของโชว์เฟรมรู้สึกว่าตื่นเต้นมากๆเลยครับ แล้วก็มีโชว์ดูโอด้วยก็คือเฟรมกับพี่มินได้ทำอะไรใหม่ๆ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับ
ครับสำหรับโปโปก็ชอบชอบแบบว่าเขาเรียกอะไรอ่ะเออชอบทุกโชว์ที่ที่ทำแล้วกันครับ แล้วก็รู้สึกว่าตั้งใจทำมากๆ แล้วก็อยากให้ทุกคนชอบนะครับ
ครับผมก็พอมาได้ดูว่ารู้สึกว่าอ่าทุกคนดูจะชอบดูจะอะไรกันแล้วก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยโอเคละหายเหนื่อยแล้วมีความสุข
พอใจแล้ว
ก็ส่วนโชว์ก็คือเต็มที่ครับสนุกสุด
ครับผมผมตื่นเต้นมากเพราะว่าโชว์เมื่อวานอ่ะคือเป็นโชว์ที่แบบว่าพวกเราตั้งใจทำกันมากๆ แล้วก็รู้สึกว่าทุกคนน่าจะชอบ เพราะว่าทุกคนพิมพ์กันใน X เต็มเลยว่าตลกมากอะไรเงี้ยครับขอบคุณครับ
ครับของผมเมื่อวานก็ตื่นเต้นที่จะได้เจอหน้าพี่พีไพรส์มากเลยครับ ก็บรรยากาศเมื่อวานก็สนุกมากๆครับแล้วก็ดีใจที่เราได้ ไปโชว์เพลงที่เราซ้อมกันมาอย่างตั้งใจครับ
ครับผมผมก็สนุกมากก็มันมากแล้วก็คือว่าผ่านไปไวมากๆเลยครับ แล้วก็ energy price ดีมากๆเลยให้การตอบรับที่ดีมากๆครับ
รู้สึกว่าเป็นวันที่มีความสุขสุดๆเลยอยากหา เป็นอะไรที่จะเก็บไว้ ใจ
ก็เมื่อวานก็รู้สึกสนุกมากครับแบบว่าสิ่งที่เราซ้อมมาตั้งนานแบบว่าปล่อยให้ทุกคนได้ดูแล้วก็ดีใจที่ทุกคนชอบมาก
เสียงกรี๊ดในฮอลล์ของแฟนๆมัน fulfill ขนาดไหนอะลูก
คือทำให้แบบมีแรงเต้นเลยครับผม เสียงกรี๊ดของแฟนๆเนี่ยคือทำเป็นการปลุกใจทำให้พวกเรามีแรงเต้นมากๆเลย
Energy มาก
Boost energy
เต็ม
แล้วหลังจากนี้เราจะมีโปรเจกต์อะไรกันอยู่ไหมฮะจากคอนเสิร์ตใหญ่แล้วสำหรับ DICE
ก็ใช่ครับมีอัลบั้มครับที่เพิ่งเพิ่งปล่อย release ไปว่า ว่าจะมีแบบว่ากำหนดการต่างๆในอัลบั้มเมื่อไหร่ครับผม แต่ว่าตอนนี้แบบว่าปล่อยให้คนสามารถ pre-order อัลบั้มได้แล้วครับ แล้วก็มีทั้ง physical อัลบั้มแล้วก็มีในให้แบบว่าคอมเมนต์
สำหรับก่อนจะสิ้นปีครับไตรมาสหลังจะมีซิงเกิลอีกไหมฮะสำหรับ DICE
ก็รอติดตามครับอ่า
ใช่ครับ
ให้เป็นเรื่องของอนาคตละกัน
เออใช่
อุบอิบอุบอิบได้อุบอิบ
และเยอะพวกเราเนี่ย เอาโอเคฝากกันได้กันทางลูก
ฝากฝาก
ติดตามฝากติดตาม
ครับผมก็ฝากพวกเรา DICE ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็มีอัลบั้มแรกของพวกเราแล้ว Possibility ครับผมสามารถ pre-order ได้แล้วครับ
ครับผมแล้วก็ฝากช่องทางโซเชียลมีเดียของพวกเราด้วยนะครับ dice underscore sunray แล้วก็ dice dot sunray นะคะ สามารถติดตามพวกเราได้เลยนะคะผมยินดีมากๆ
ได้ครับ
ครับ